อาจารย์วีคะ Swing Customer Segment นี่คืออะไรคะ
Ask V.
คือเคยเห็นพวกนี้ไหมแบบเลือกตั้งอะเมื่อก่อนเลือกสีหนึ่งอยู่ พอเลือกตั้งครั้งใหม่ ก็ยังชั่งใจอยู่จะเลือกสีเดิมไหมอาจจะเป็นเพราะว่าของเดิมเนี่ยเคยให้นโยบายไว้ช่วงที่ผ่านมามันยังไม่ได้หรือยังไม่แล้วเสร็จแต่การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยไอ้พรรคใหม่เนี่ยโอ้โหนโยบายแม่งเร้าใจกว่า แจกเงิน 9,999 บวก 1 บาทอะไรแบบนี้เขาก็เลยสามารถเปลี่ยนใจไปได้ แต่วงเล็บไม่ได้รักทั้งคู่ ทีนี้ไอ Swing Customer Segment ที่เรานิยามอ่ะเรานิยามหลักการคล้ายแบบนี้ ก็คือคนที่ซื้อโดยที่ไม่จำเป็นต้องรักก็ได้ แล้วสามารถเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องเกลียดอีก แล้วก็เลิกใช้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอีกนึกออกไหมครับ ไม่จำเป็นต้องถูกอย่างเดียวด้วยซ้ำคนเหล่านี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆและคนเหล่านี้ช่วงเวลาผ่านไปมันมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะคนไทยนะครับ คุณสังเกตได้ง่ายๆ คือคนไทยชอบจัด flash sale บ่อยมากเลย flash sale คือจะเป็นการช่วงเวลาที่ช่วงชิงไอ้คนเหล่านี้ที่สวิงอยู่เนี่ยให้ตัดสินใจเร็วขึ้นโดยที่คิดสั้นลง ดังนั้นเนี่ยพอมันคิดสั้นลงมันพร้อมจะเปลี่ยนใจง่ายโดนกระตุ้นนิดหน่อยก็อาจจะลองละคนไทยเลยมีปัญหาเรื่องที่เก็บของไม่พอเนี่ยนี่คือตัวอย่างในการคิดทีนี้มันคืออะไรล่ะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเนื่องจากเราหรือลูกค้าส่วนหนึ่งในมุมผมเนาะเราทำลูกค้าเป็น B2C เยอะมาก โดยเฉพาะพวกความงามแฟชั่น อาหารและเครื่องดื่มอะไรพวกนี้มันจะมีการกระตุ้นต่อมอยากให้เราเห็นอยู่ว่าเราทำอะไรกันได้บ้างแล้ว work บ้างอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งคือเราค้นพบว่าลูกค้า interact กับ Marketing Campaign คล้ายๆกันเสมอ แต่แน่นอนแหละครับ purchasing power กับความสะดวกมันอาจจะไม่เท่า หรือความน่าเชื่อถือของแบรนด์มันยังไม่เท่า ซึ่งปัจจัยนั้นเป็นภายนอกก่อนเนาะแต่ถ้าเกิดเจอคอนเทนต์เหล่านี้เจอการกระตุ้นเหล่านี้ ส่วนใหญ่จะหยุดดูและครุ่นคิดเสมอ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอคนที่ไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย ต้องยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้น เปิดใจที่จะลองไม่รังเกียจที่จะเปลี่ยนไม่ได้ชอบมากก็ต้องใช้ได้ แล้วก็อาจจะไม่ได้บอกต่อ แล้วก็ไม่ได้มีความผูกพันเพื่อจะเป็น big fan ของแบรนด์อะไรแบบเนี้ยคนเหล่านี้มันสวิงมาก มันทำให้เหมาะกับแบรนด์หน้าใหม่ที่เข้าตลาด แต่มันไม่ได้เหมาะกับแบรนด์เก่าที่จะเอาเวลามาโฟกัสตรงนี้ แทนที่จะไปโฟกัสฐานเดิมที่แข็งอยู่แล้วแล้วก็บอกต่อ ย้ำนะ ไอ้กลุ่มที่สวิงเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนนะครับ แต่มันมีกลุ่มนี้อยู่เป็นพอชั่นใหญ่ของทุกอุตสาหกรรมที่เป็น B2C ก่อนนะB2B อาจจะสวิงน้อย เพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการจัดซื้อจัดจ้าง มีเงื่อนไขของ TOR มีเงื่อนไขของสเปค และอย่างอื่นอีกหลายอย่างที่เป็น fact มากกว่า emotional เนาะ ดังนั้นเนี่ยไอ้สวิงตรงเนี้ยผมจะบอกว่าแบรนด์หน้าใหม่อ่ะควรเล็งกลุ่มนี้ก่อนเลย ถ้าคุณจินตนาการไม่ออกว่าคุณจะทำแบรนด์แข็งไปหากลุ่ม consumer persona แบบไหน พยายามหาพฤติกรรมของคนที่สวิงอ่ะให้เจอแล้วลอง tap in เข้าไปดู กลุ่มนี้จะเสียแรงน้อยกว่ากลุ่มลูกค้าที่คุณบอกว่าเป็น main target แต่คนเหล่านั้นไม่สวิง คุณชนะใจได้ยากกว่า ยังไงก็ลองดูครับ